ได้มาแล้วนะครับ ตายางประทับของสถานีรถไฟบ้านโป่งนะ นี่มีสองรูปแบบนะครับ เป็นน้ำพุที่อยู่หลังสถานีนะครับ กับ ปลาทองนะฮะ เนื่องจากที่นี่เป็นแหล่งผลิตปลาสวยงามที่ใหญ่ที่สุดใน ประเทศไทยนะครับ มีจำนวนมากที่สุดเลย เลยใช้สัญลักษณ์ปลาทองนะครับ เพื่อเป็นบอกเล่าเรื่องราว มีรถไฟก็มีกิจกรรมนะครับ ให้ เป็น บันทึกการเดินทางนะครับ มีตายางประทับไว้เก็บเป็นความทรงจำแต่เดี๋ยวสัญลักษณ์ของบ้านโป่งนะครับ อาจจะมีการ ปรับปรุงนะครับ ให้เป็นสัญลักษณ์เดียว ก็ถ้าได้ สัญลักษณ์ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาลงมาให้ชมอีกนะฮะ เอามาร่วมกิจกรรมร่วมสนุกกันได้นะครับ บันทึกเป็นความทรงจำนะในการเดินทางกับรถไฟอะ